สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปัน เสื้อเกาะอกวิธีทำเสื้อเกาะอกนะคะ อันนี้ ได้สร้างแพทเทิร์นแม่แบบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ยได้สร้างไว้เรียบร้อยแล้ว การสร้างแบบเสื้อเกาะอกเนี่ย มันจะไม่เหมือนโครงสร้าง แบบมาตรฐานเพราะว่า เสื้อเกาะอกเนี่ยนะคะเนี่ยเห็นไหม อันนี้ที่เป็นแบ่งครึ่งแล้วตีเกล็ดลงมาเนี่ย อันนี้จะใช้เยอะมากกว่าเพราะปกติแล้วมันจะแค่2 เซนแต่อันนี้ใช้ตั้ง5 เซนเพราะว่า เราจะเอาจากรอบอกเขาเนี่ยมาหาร10แล้วก็แบ่งครึ่ง รอบอกเลยนะจากเนี่ยมาเนี่ยนะ หนึ่งของเจ้านี้เขา100 เซน100 เซนใช่ไหมแล้วก็ไปหาร10หาร10ใช่ไหม พอหาร10แล้วก็มาแบ่งครึ่งก็เท่ากับเป็น5 เซน หาร10ก็ได้10 เซนแล้วก็แบ่งครึ่งเป็น5 เซน เนี่ยเลข5 เซนเนี่ย นะคะ5 เซน นะแล้วเราก็ตีเส้นใหม่เนี่ยเส้นเนี้ยลงมาที่ยอดอกเนี่ยเส้นตีใหม่ แล้วก็ปิดเกล็ด นะคะเพราะว่ามันเป็นเสื้อเกาะอกมันต้องกระชับ มันหลวมๆไม่ได้นะเก็บทุกจุดเลยนะ เสื้อเกาะอกแบบนี้นะคะเนี่ย แบบนี้ อันนี้ก็ กระดุมหน้า3 เม็ด ข้างบนนี่ป้านแบบมนๆ อันนี้อกบนนะคะเนี่ยอกบน ส่วนตรงนี้ชาย ตรงนี้เป็นชายเสื้อ เขาผ่าแยกนิดนึงนะ แล้วก็ มีฝา2 ริมที่2 ริมก็คือเป็นข้างละ1 เซน2 ริมเนี่ยก็คือ2 เซน เดี๋ยว จะมาดูวิธีการทำนะคะ พอเห็นไหมเอ่ย เห็นนี่เลื่อนไปหน่อย ต้องไปอาบน้ำก่อนนะมันง่วง อันนี้ก็โครงสร้างเดิม อันนี้เราก็เผื่อมา2 เซนเผื่อเกยเมื่อกี้เนี่ยที่ว่า ทำรังกระดุมเนี่ย เผื่อเกย2 เซนอันนี้เขาเรียกเกยเนี่ย2 เซน แล้วตอนนี้ก็ ต้องสร้างโครงไปดูแพทเทิร์นที่ป้าสอนอันแรกก่อนนะแล้วถึงจะมาทำอันนี้ได้ แล้วเราก็อันนี้ตีเส้นใหม่ แบ่งครึ่งตรงนี้ใช่ไหม แบ่งครึ่งตรงนี้ แล้วก็ตีเส้นใหม่ ตีเส้นใหม่แล้วอันนี้ก็เป็นปิดเกล็ด อันนี้คือยอดอกนะคะยอดอกจะอยู่ตรงนี้ ส่วนเส้นนี้จะเป็นเส้นอกสูง ตีไปที่ยอดอกเหมือนกัน แล้วก็ปิดเกล็ด ปิดเกล็ดก็ใช้สกอตเทปหรือผ้าไอ้เทปใสเนี่ย แปะเข้าไป แปะให้แน่นนะเพราะว่ามันจะปิดเกล็ดอีกหลายจุด ปิดแล้วใช่ไหม แล้วส่วนตรงรักแร้เนี่ย ก็ลงมาจากตรงนี้2 เซน 2 เซน แล้วก็ปิด นี่เปิดให้นี่ปิดนี่ป้าปิดไว้นะเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน นี่ก็เหมือนกันปิด2 เซนไอ้1 เซน ปิด1 เซน เนี่ย1 เซน ตีจากบ่าหน้าลงมา2 เซนนะหลักสูตรเขานะคะบ่าหน้าลงมา2 เซนแล้วเราก็ตีเส้นให้มาที่ยอดอก แล้วเราก็ปิดเกล็ด1 เซน เพื่อให้ตรงบ่าหน้าตรงรักแร้เนี่ยมันเจ็บมันไม่อ้า แล้วเราก็ปิดเกล็ด นะ อันนี้รอบอก คือรอบอกของลูกค้าท่านนี้เขา100 เซน100 เซน100 เซนบวก4ไอ้บวก6รอบอกจะบวก6นะคะ บวก6แล้วหาร4เป็น106หาร4อันนี้เราก็ ตอนนี้จะมาทำเป็นเกาะอกแล้วนะคะเกาะอก เกาะอกก็จะตีจากเส้นอกเนี่ยนี่เส้นนี้คือเส้นอก เส้นอกนะคะ เส้นอกก็ตีขึ้นไป3 เซน วัดขึ้นไป3 เซน เนี่ย วัดจากอกไปเนี่ยขึ้นไป3 เซน แล้วจากตรงยอดอกเนี่ยขึ้นไป มองเห็นเปล่า ยอดอกขึ้นไป7 เซนนี่คือยอดอกอยู่ตรงนี้ ขึ้นไป7 เซน นะ ขึ้นไป7 เซน แล้วก็ ส่วนตรงนี้ พอขึ้นไป7 เซน3จากอกหน้า3 เซนใช่ไหม3 เซน แต่นี้เรามันมีเกยใช่ไหม เราก็ต้องใช้ไม้บรรทัด ตัวแก้ว แบบนี้นะโค้งๆเนี่ย วางเข้า วาง มาจนที่สาบเกยด้วยนะสาบเกยด้วยเพราะมันจะติดกระดุม แล้วก็พาดมาที่รักแร้นี่ นะคะ แล้วก็พาดมาที่รักแร้ ต้องใช้ไม้โค้งทุกครั้งนะคะเพราะว่า เราวาดออกมามือมันไม่เที่ยงนะไม่เหมือนไม้โค้ง เนี่ย นี่ มันจะป้านๆเห็นไหม เนี่ยลักษณะป้านๆเนี่ย ก็เหมือนกันกับตรงนี้ เนี่ย อันนี้นี่รักแร้ รักแร้ แล้ว มาที่ชิ้นหลังชิ้นหลังก็ที่รักแร้เริ่มต้นที่รักแร้นะคะ เริ่มต้นที่รักแร้ แล้วก็ลดอกหลังมา2 เซน เนี่ย2 เซน เราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้ง วาดผ่านมา จากรักแร้ ไปที่ ลดนี่กลางหลังนะ อันนี้คือกลางหลัง นี่คือกลางหลัง อันนี้คือชิ้นหลัง อันนี้คือชิ้นหน้า อันนี้กลางหลังเราวัดจากกลางหลังลงมา2 เซนแล้วเราก็วางไม้บรรทัดโค้งเนี่ยพาดมาให้ถึงรักแร้อันนี้คือรักแร้นะจุดรักแร้ รักแร้ด้านข้าง ผ่านมา ปึ๊บนี่ นะ เพราะข้างหลังเนี่ยชุดเกาะอกเนี่ยมันจะลงหลังมา2 เซน เหมือนในชุดเกาะอกก็คือชุดราตรีเนี่ยที่ป้าเคยตัดให้ลูกค้าเนี่ยแหละแต่ชุดราตรีเขาจะยาวแต่ของลูกค้าเขาจะสั้น แค่เอวใช่ไหม อันนี้ก็ ตอนนี้มีปิดเกล็ดอีกนะคะปิดเกล็ดเพิ่ม เนี่ยจาก ไอ้ตรงที่เราแบ่งครึ่งเนี่ย ปิดเพิ่มอีก1 เซนครึ่งนะ เพื่อให้มันกระชับ เพื่อให้มันกระชับเนี่ยเซนครึ่ง ตรงนี้นะเซนครึ่ง ลงตีลงมาที่ยอดอก ตีลงมาที่ยอดอก เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะปิดไม่ปิดเกล็ดเราจะตัดแล้วผ่า เสร็จแล้ว อันนี้อกสูง เส้นอกสูงใช่ไหมอันนี้คือเส้นอกสูง เราก็วัด เอาเกล็ดเข้าจากตรงเส้นอกสูงเนี่ย 0.75 เซนไม่ถึงเซนนะไม่ถึงเซนแค่ 0.75 ก็เพื่อปิดเกล็ดอีกเหมือนกันเนี่ยปิดให้มันกระชับ ถ้าเราไม่ปิดเกล็ดกระชับเพราะเราวัดรอบอกบนเขาไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมรอบอกบนเขาเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่ รอบอกบน72บวก2เราก็ต้องวัดให้ได้เนี่ยเดี๋ยวพอเสร็จแล้วต้องเช็คต้องวัดให้ได้เท่าที่เราวัดรอบอกบนของลูกค้าไว้ แล้วก็ต้องปิดตรงนี้อีกกันเนี่ยตรงรักแร้ นี่รักแร้นะ กันปิดอีก 0.5 เซน แล้วตีตรงมาเนี่ย ความจริงมันจะมีเกล็ดพอดีลูกค้าคนนี้เขา ค่อนข้างเจ้าเนื้อนิดนึง มันจะต้องถ้าคนผอมๆเขาจะมีเกล็ดตรงนี้อีกเกล็ดแบ่งมาเป็นเกล็ด เสร็จแล้วก็ปิดเกล็ดตรงนี้อีก1เกล็ดนะ แล้วก็ จากเอวเนี่ย นี่เอวเส้นเอวนะคะเส้นเอว เส้นเอวกับอันนี้รักแร้เนี่ยหาร3 หาร3ส่วน เพื่อที่จะทำเกล็ดปิด ใต้รักแร้ใต้ทรงอ่ะที่เวลาใส่แล้วมันกระชับเหมือนยกทรงอ่ะก็คือปิดตรงนี้1 เซน ตีวิ่งเข้าไป ดินสอเส้นมันใหญ่ ไม่ใช้เส้นใหญ่ก็มองไม่เห็นนะเพราะว่า มันกลางคืนกลางวันป้าทำแล้วนะ ลูกค้ามาก็เลยต้องย้ายบางคืน <laughs> กลางคืนปิดร้านเรียบร้อยแล้วไงไม่มีคนมารบกวนแล้วไง แล้วตอนนี้ก็เส้นนี้ก็ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะข้างนี้เสร็จแล้วเราก็ เพราะเราจะต้องผ่า แล้วก็เอาไม้เนี่ยวาง แล้วก็ตีเส้นใหม่ ตีเส้นใหม่ ตีเกล็ดใหม่พูดง่าย ย้ายเกล็ด ย้ายเกล็ด อันนี้ใช้หน้านะคะแล้วก็ ตอนนี้เขา ลักษณะเขาจะมนขึ้นใช่ไหมเทขึ้นอย่างนี้เราก็จะวัดจาก ข้างเอว ลงมา5 เซน4 เซน4 เซน ลงมา4 เซน แล้วก็ จากนี้มา10 เซน ก็ตีพาดมา มันก็จะใส่กระดุม1 เม็ด 2 เม็ด 3 เม็ด กะ3 เม็ดแล้วตรงนี้ก็พอตรงนี้3 เม็ดตรงนี้ก็เริ่มเทแล้ว เริ่มเท เนี่ย อันนี้ชิ้นหน้าเสร็จแล้วนะเกาะอกไม่ยากหรอก ตอนนี้มาชิ้นหลัง ชิ้นหลังเก็บเกล็ดเพราะข้างหลังเดี๋ยวอ้า มันไม่กระชับใช่ไหม เราก็จะเก็บตรงนี้เอาตรงนี้โครงสร้างเดิมอ่ะเขาจะเก็บตรงนี้คือ1 เซน แล้วก็เก็บตามเขา1 เซน แล้วข้างหลัง ตรงนี้จะเป็นเส้นที่แบ่งคือชิ้นส่วนนี้จะไม่ใช้แล้วแต่เราจะตัดออกหมดเลยเนี่ยไม่ใช้เราจะใช้เฉพาะนี้เนี่ยส่วนข้างล่างเล็กๆเนี่ย อันนี้เราก็เกล็ดนี่1 เกล็ดนะ แล้วเราปิดเพิ่มอีก1 เซน ปิดเพิ่ม อีก1 เซน ความจริงเขาแบ่ง3ส่วน นะ เขาแบ่ง3ส่วนแล้วก็ วัด บวกไปอีก1เซนก็พอดีมันก็ไปตีคู่กับไอ้เส้นเก่า เส้นเก่าเส้นนี้เส้นนี้เดี๋ยวก็เหมือนกันตัดออก ตัดออก แล้วก็ อันนี้ปิดที่หลังก็เสร็จแล้ว แล้วตอนนี้ก็วัดลงมา จากข้างเอว ข้างนี้4เซนข้างนี้ก็ต้อง4เซนตาม เพราะข้างหลังของเขามน เราต้องดูแบบเสื้อผ้าของเขาเนี่ยนะข้างหลังเนี่ยเขามนเห็นไหมเนี่ยไอเนี่ยข้างในเนี่ย ข้างในถ้าเขาไม่ได้เทแหลมๆแบบข้างชิ้นข้างหน้าใช่ไหมคะ ถ้าเขาเทแหลมๆแบบชิ้นหน้าเราก็จะมองเห็นว่ามันเทตามอันนี้ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นกลมๆมนๆลักษณะเหมือนคล้ายๆข้างบนเนี่ย เราก็ต้องทำข้างหลังให้มนๆเหมือนกัน เราลงมา4เซนข้างเอวนะ4เซน ข้างนี้ก็ต้อง4เซนตาม แล้วก็ตีเส้นผ่าน นี่ได้แล้วชิ้นหลัง อันนี้ต้องวัดลงมาอีกเพราะข้างบนนี้มันปิดเกล็ดไป1เซน ได้แล้วชิ้นหลังนะ อันนี้เดี๋ยวไม่ใช้เดี๋ยวป้าเพนตัดออกเดี๋ยวตัดให้ดูเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็วางผ้า ส่วนอันนี้ปิดเกล็ด ปิดเกล็ด นี่ตัดไปเลยนะไม่ใช้แล้ว ตัดเหลือไว้เผื่อนิดนึงนะอย่าตัดหมดเพราะว่าเวลาเราพับเก็บปิดอย่างเงี้ยเนี่ย เราต้องมาแต่งใหม่แต่งเส้นใหม่เห็นไหมแต่งเส้นใหม่ไม่เท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าตัดหมด รอบอกบน 24.5 24.5 แล้วก็วัด ให้ได้ 24.5 บวก1เป็น 25.5 เพราะคิดน่าจะบวก1พอดีเป๊ะเลย เอาไม้โค้งโค้งใหม่ แต่งใหม่ พอปิดเกล็ดก็ต้องแต่งเส้นใหม่นะไม่งั้นมันคดคดเบี้ยวๆ อันนี้ปิดเกล็ดแล้ว อันนี้วาด ให้เป็นเนื้อเดียวกัน อันนี้ก็เสร็จแล้วตอนนี้ก็ตัด